คือหลังจาก แม่ช่าง ดึงหนังดึงอะไรที่ติดมากับทารก สายแห่ที่มันสายแห่คือสายรกที่มันคล้องคอเด็กทารกออกมา แม่ช่างก็ต้องเอาออก แล้วก็ หนังอะไรที่มันติดทารกออกมาที่มัน หุ้มมันปิดหูปิดตาก็ดึงออก หลังจากนั้น ก็จะอาบน้ำทารกอาบตรงนั้นเลยพอรอรกออก เพราะระหว่างที่เด็กออกในบางครั้งมันรกยังไม่ออกรกยังอยู่ข้างในท้องแม่ ก็ต้องรอให้รกออกอีกครั้งหนึ่งระหว่างที่รอนี่ก็จะทำความสะอาดเด็กอะไรหลังเด็ก เสร็จแล้วหลังจากนั้น รกก็จะออกมา แต่ถ้ารกไม่ออกมาก็ต้องทำพิธีก็ต้องอาศัยหมอไสยศาสตร์หมอคาถาอาคมอีก เพื่อสะเดาะเอารกออกตามมา เมื่อรกออกมาเสร็จแล้ว อันนี้แหละ ก็จะเป็นการอาบน้ำที่ล้างให้สะอาดแล้วก็แม่ช่างเขาจะตัด สะดือหรือตัดสายดือ ของเด็กทารก อันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญอันหนึ่ง แม่ช่างก็ต้องมีความชำนาญความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างดี การตัดรกนี่ เขาจะเตรียม อุปกรณ์ที่จะตัดสายรกเนี่ยสายดือ คือถ่านไฟ <coughs> ถ่านไฟก้อนหนึ่ง และไม้ผิวไม้ที่เป็นไม้เรีย ทางเหนือเรียกว่าไม้เรียที่บางๆถ้าในครัวไฟเขามีไม้เรียประจำสำหรับเป่าไฟเวลาจุดไฟ เขาก็จะไปผ่าเอาไม้นั้นมาเอาผิวมันมาให้มันคมความคมของผิวไม้เรียนี่ ถ้ายิ่งได้ในเตาไฟก็จะปลอดภัยเพราะว่า อยู่ใกล้ไฟตลอดเชื้อโรคอะไรก็จะไม่ค่อยมี อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ตัดสายรก แล้วก็มีฝ้าย เหนียวๆ เส้นหนึ่งหรือสองเส้นเตรียมไว้ เมื่อถึงเวลาจะตัดสายรก แม่ช่างก็จะ รูดสายรก รูดน้ำในสายรก ให้เข้าไปในสะดือส่วนหนึ่ง ให้มันใกล้สะดือส่วนหนึ่งแล้วก็จะผูกตรงนั้นป้องหนึ่ง ผูกให้แน่น ป้องหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะรูดน้ำที่อยู่ในรก ออกมาลงข้างล่าง แล้วผูกอีก ป้องหนึ่ง ผูกด้วยฝ้ายป้องหนึ่งให้เหลือตรงกลาง เหลือตรงกลางไว้ครับว่า หัวท้ายผูกแล้ว แล้วจะตัดตรงกลาง หลังจากนั้นแม่ช่างก็จะเอาถ่านไฟที่เป็นก้อนถ่านไฟ มารองเป็นเขียง ข้างล่างจับด้วยมือซ้าย แล้วก็จะใช้ผิวไม้ ตัด สายรก ผ่านถ่านข้างล่างเพื่อจะได้ตัดได้ขาด เมื่อตัดสายรกขาดแล้วก็ หมายความว่าเรียบร้อยในการตัดสายสะดือ แล้วก็เพื่อหลังนั้นก็จะอาบน้ำอย่างเต็มที่เลย